สวัสดีนะครับบรรดามิตรรักแฟนเทรดของ Contrarian Style ที่น่ารักทุกท่านมาแบบคลิปด่วนๆให้สั้นๆ 5-10 นาทีไม่เกิน เพราะว่าตอนนี้ช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่คือ 1 ทุ่ม 52 นาที ราคาเนี่ยเมื่อสักครู่ลงไปแตะ 3336 มาแน่นอนครับว่าโซนบริเวณ 3335 3035 ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งย่านที่น่าสนใจว่าราคาลงมาถึงแล้วจะสามารถดึงกลับขึ้นไปได้ไหม แต่ถ้าขึ้นไม่ได้ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วต้องยอม stop loss ออกไป คนที่ซื้อมาถือมาอยู่นะครับตั้งแต่โซนที่หลุด 3350 ลงมาแล้วไล่เฉลี่ยซื้อไป ไม่ว่าจะเป็น 46 45 40 37 ใดๆ พวกนี้เนี่ย จากนี้ผมมองว่าไม่ควรปล่อยลากย่านนี้ลงไปอีก ถ้าราคาต่ำกว่า 3330 อาจจะต้องยอมไปก่อน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไหลลงเรื่อยๆ เพราะอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อตอนกลางวันในไลฟ์นะครับว่าราคาเนี่ยถ้ามันลงมาถึงบริเวณ 3335 ได้เนี่ยบางทีอาจจะต้องรอจังหวะสักแป๊บหนึ่งไม่ใช่ว่าลงมาถึงปุ๊บแล้วจะซื้อได้ทันที แต่อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยมันลงไปประมาณ 36 แล้วก็ดึงกลับขึ้นไป 41 ถ้ามองใน M5 เนี่ยมันยังถูกกดเป็นแนว downtrend อยู่นะ ตอนนี้เนี่ยคนที่พอร์ตว่างผมคิดว่ามันมีอยู่ 2 กรณี คือ 1 ไล่เฉลี่ยซื้อ แล้วก็อาจจะคัดรวบที่บริเวณ 3,330 ถ้าราคาหลุดลงไป เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวทรงมันเสีย แล้วก็ต้องไปลุ้นว่าบริเวณ 3310 ที่เดิมเนี่ยจะรับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่อีกบางทีก็ยังไม่เข้าซื้อนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้คนที่ จดจดจ้องจ้องอยู่จะซื้อไม่ซื้อดีเนี่ยสำหรับ USD Gold Trade Gold Spot คงจะได้ทดสอบแค่ 1 ที ถ้าซื้อแล้วบริเวณตั้งแต่โซน 45 40 ใดๆโซนเนี้ย37 38 39 เนี่ยคงจะต้องยื้อไว้ก่อน ลองยื้อไว้หน่อยว่าราคาจะหลุดโล 3330 ไหม ถ้าไม่หลุดก็จะลุ้นถือต่อหลังจากช่วง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งไปแล้ว ก็อาจจะพอลุ้นได้นะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคนที่ จะเล่นแท่งเพื่อถัว ถือนะอาจจะต้องรอดูสัปดาห์หน้าไปแล้ว หรือไม่ก็ต้องเป็นช่วงต้นเดือนจริงๆ เพราะว่าถ้าซื้อคืนนี้แล้วราคามันไม่ขึ้น ยังคงอันตรายแม้ว่า ราคาของแท่งไทยจะได้ค่าเงินบาทพยุงอยู่ก็ตามนะครับ คือเอาจริงๆแล้วเรียกว่าคนเล่นสั้นเนี่ย ถ้าซื้อโซน 400 ไป ก็อาจจะต้องยอมก่อน หรือถ้ายังไม่ยอม ผมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราต้องมองที่ฐาน 51,000 คือถ้าฐาน 51,000 มันไม่หลุดเนี่ย แล้ว spot มันยัง spot เจอแท่งเจอ spot ลงแต่บาทพยุงเนี่ย สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นเหมือนต้มกบเลี้ยงไข่ เหมือนกับที่เราเจอกันมาอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์จากนี้ลุ้นอะไร 1 ก็คือคนที่มีออเดอร์อยู่อ่ะ แท่งไทยแน่นอนมันถ้ามันไม่ได้เฉลี่ยขายออกเนี่ย มันต้องลุ้นหนักว่าบริเวณ 3335 ตรงนี้จะรับอยู่ไหม มันจะหลุดฐาน 51,000 ไหม ถ้าหลุดไปก็ต้อง action เหมือนเดิมว่าโอเคเอาไงดี จะจมดอยไว้ หรือว่าเราจะแบบอ่ะยอมขาดทุนไปบ้าง แล้วเดี๋ยวรอมันลงไปต่ำๆค่อยไปซื้อใหม่ไหมนะครับ ส่วน spot เนี่ยคนที่ติดอยู่ 3,370 80 60 50ไล่ลงมาเนี่ย ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลยลุ้นที่เดียวกัน 3330 อย่าหลุด มันอยู่ในจุดที่หัวเลี้ยวหัวต่อนะสถานการณ์ตอนนี้นะ เพราะว่าถ้ามันหลุด 3330 ไปเนี่ย มันมีสิทธิ์จะลงอีก 20 เหรียญ มันก็จะเหมือนที่มันลงมาตลอดตั้งแต่คืนก่อนอะพอหลุด 80 หลุด 50 มันก็จะลงทีละ 20 20 20 20 แล้วมันก็อาจจะลงได้อีก 20 เหรียญ ถ้าหลุดต่ำกว่า 3330 ไป ดังนั้นอย่าเพิ่งปล่อยลาก ถ้าจะปล่อยลากจะปล่อยสู้จะปล่อยยื้อ ซื้อถัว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 มาจนถึงราคาแถวโซน 40 โซน 37 เนี่ย ก็คงจะต้องสู้ในชุดนี้ถึงบริเวณ 3330 อีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่หลุดก็ยื้อไว้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าการขึ้นตอนนี้สั้นๆ ต้องข้ามโซน 45 ให้ได้ เพื่อเปลี่ยนโมเมนตัมในภาพสั้น ภาพสั้นเองนะเพื่อเปลี่ยนโมเมนตัมก่อน เพราะว่า M5 M15 M30 เนี่ย มันยังถูกกดเทลงเป็น high ต่ำลงเกิด low ใหม่อยู่เรื่อยๆ ดังนั้นตอนนี้ต้องข้าม 3345 ให้ได้ และไม่หลุด 3330 สำหรับคนที่ซื้อมาแล้ว คนที่ลุ้นอยู่ หรือแม้กระทั่งคนที่พอร์ตว่างแล้วเพิ่งมาซื้อ เอาตอนช่วงสักเนี่ยทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มที่ผ่านมานี้นะครับ กับบริเวณ 33 45 40 ลงมาใกล้ๆ 35 คงจะต้องลุ้นในลักษณะเดียวกัน นั่นรวมไปถึงแท่งไทยที่อาจจะซื้อมาแล้ว ในบริเวณโซน 51,400 300 รวมมาถึงโซนราคาปัจจุบันเนี่ยที่มันอยู่บริเวณ 51,250 เนี่ย ก็คงจะต้องยึดโยงกันที่ฐาน 51,000 ไว้ก่อนนะครับ อันดับแรกดู spot ว่าไม่หลุดโซน 30 ถ้าหลุดมาเนี่ยไปดูบาทว่าอ่อนช่วยไหม ถ้าบาทอ่อนช่วยเนี่ยแท่งไทยมันจะลุ้นได้ถึง 3,300 ถ้าเทียบ spot มันถึงจะหลุด 51,000 เพราะว่าถ้า spot ลงเรื่อยๆ บาทพยุงเนี่ยมันจะค่อยๆลงและเราจะต้องค่อยๆคิดหาทางหนี แต่ถ้าเกิดว่าเราจะปล่อยไว้เราจะไม่ cut เราต้องวางแผนมาดีพอแล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นเอาโซน 51,000 400 300 200 โซนนี้นะครับก็เรียกว่าลุ้นจุดเดียวกัน 3330 ก่อน ระหว่างทางถ้าหลุดไปแล้วเนี่ยถ้าบาทพยุงมันจะทำให้แท่งเนี่ยลุ้นว่าหลุด 51,000 หรือไม่เนี่ยน่าจะอยู่บริเวณฐาน 3,300 พอดีสำหรับ Gold spot นะ เรียกว่าถ้าต่ำไปกว่า 3,300 อีกเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหนื่อย เดี๋ยวมันต้องไปลุ้นแบบ 3280 3275 อะไรพวกนั้นอีกนะครับเดี๋ยวมันจะลุ้นหนักเกินไปสำหรับคนที่อยากให้ขึ้นเลยนะครับ คนที่มีออเดอร์ sell อย่างที่บอกครับ ทุกอย่างยังคงเข้าทาง ยังคงถือได้ ตอนนี้เนี่ยจนกว่า spot จะข้าม 3345 ถ้าไม่ข้าม 3345 ยังมีโอกาสไหลซึมลงต่อได้นะครับ แต่เดี๋ยวรอดูหน่อยว่าลงมาแล้วเนี่ยมันหลุดบริเวณ 3330 ไหม ถ้าไม่หลุดอาจจะต้องยอมแบ่งปิดทำกำไรไปบ้าง ลองหาจังหวะล็อกทำกำไรไว้หน่อย ตอนนี้คนที่ sell มาจากบริเวณ 3,400 บวกบวกเนี่ย ผมว่าล็อกกำไรไว้ที่ 3370 ได้เลย คนที่ sell มาโซน 80 90 70 60 เนี่ย ตอนนี้ล็อกกำไรไว้ที่ 3355 ได้ แต่คนที่เพิ่ง sell มาช่วงชั่วโมง 2 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโซนต่ำ50 ลงมา 45 40 ไล่ sell มาอยู่เนี่ย คงจะต้องลุ้นอันดับแรกคืออย่าข้าม 3345 เพราะถ้าข้าม 3345 ได้เนี่ย การ rebound ขึ้นไปทดสอบต้านบริเวณ 3360 อาจจะทำได้นะครับ เดี๋ยวมันจะขาดทุนหนัก ก็พยายามหาจุดล็อกแต่ละโซนเอาไว้สำหรับคนที่มีออเดอร์ sell ถือมา ส่วนคนที่ buy แล้วถือมาเนี่ย ณ สถานการณ์ตอนนี้อย่างที่บอกครับว่าไม่งั้นเดี๋ยวกำไรมันหายหมด พยายามหาจุดล็อกตั้งขายขายขายเฉลี่ยไปบ้าง จริง ๆ แล้วก็อย่างที่บอกอะทั้งแท่งทั้ง spot USD Gold Trade นั่นแหละ เพราะว่าจากเนี้ยถ้ามันหลุดต่ำกว่า 3330 ไปเนี่ยไม่ดีแน่นอน สิ่งเดียวที่ลุ้นได้ก็คือ 3335 ต้องไม่หลุดนะครับ หลุดไปก็ต้องไปลุ้น 30 หลุด 30 ไปเดี๋ยวไปลุ้น 3,300 เดี๋ยวมันจะลุ้นไปเรื่อยๆไง แล้วเดี๋ยวมันจะลากขาดทุนไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็ลากทำให้กำไรมันหดหายลงไปเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ลุ้นกันที่ 3330 ไม่หลุด ถ้าหลุดไปแล้วต้องไม่มอง 3,300 แท่งไทยยื้อเต็มที่นะ 51,000 ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยอาจจะฉลับ 50,900 ได้ แล้วเดี๋ยวไปลุ้นอีกทีว่าฉลับฟึบลงไปเนี่ยมันจะสามารถดันกลับขึ้นมาได้ไหม ถ้าฉลับฟึบลงไปแล้วดันกลับขึ้นมาไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเหนื่อยนะครับ ก็ประมาณนี้คลิปที่ผมอัปโหลดให้ก็น่าจะประมาณ 8-9 นาทีโดยประมาณกำลังดีนะครับเดี๋ยว3ทุ่มครึ่งกว่าๆโดยประมาณนะ เพราะนี่ยังอยู่ออฟฟิศอยู่เลย เดี๋ยวเลิกประมาณ2ทุ่ม15นะครับ ก็เจอกันคืนนี้น่าจะเกือบเกือบ4ทุ่ม แล้วก็คิดว่าขอให้ราคามันยังอยู่ในย่านบริเวณ 3340 แถวๆนี้ไปก่อน จนกว่าจะพบกันตอน3ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุก Super Chat Super Thanks Super Sticker นะครับ รวมถึงทาง QR Code ที่เผื่อใคร support มานะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ 8 นาทีโดยประมาณนะครับ ฝากกระแทกไลค์เป็นกำลังใจให้น้องแล้วเจอกันในไลฟ์คืนนี้3ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ บ๊ายบาย